สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ครูหยากับแม่ลีก็จะมาทำปุ๋ย น้ำนะสูตรครูสะเอ็ม สูตร2นะเพื่อพ่นในสวนยางพารา ทำเอาไว้ค่ะเพราะว่ารอบที่แล้วนี่ก็ใช้ไปเยอะแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะแม่ลีจะมาทำปุ๋ยน้ำสูตร2ของคุณครูสะเอ็มบุญเสนาค่ะ แม่ลีจะมาทำอีกเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า ปุ๋ยน้ำใช้ดีค่ะถังนี้นะคะถังที่1ใช้ไป3สวนค่ะ เกือบหมดแม่ลีก็เลยต้องทำอีกค่ะ
มันดียังไงคะ
ดีมากๆเลยค่ะฉีดพ่นใน สวนยางพาราก็ ทำให้ยางพารามีเปลือกนุ่มแล้วก็ชุ่มชื่นนะคะดูอวบ สวยค่ะพอกรีดไปแล้วก็ออกดีมากค่ะไหลดีเลยค่ะก็เลยนี่ มาทำอีกถังหนึ่งนะคะ วันนี้แม่ลีจะมาทำแบบใหม่นะคะ ใส่ เครื่องไปก่อนเลย <laughs> ทำแบบขี้เกียจ ค่ะใส่ อันนี้ผสมไปก่อนนะคะแล้วก็ ฉีดน้ำตามเหมือนเรา คนไปในตัวนะคะ อุปกรณ์ในการทำนะคะก็มี ถัง200ลิตรนะคะ นี่200ลิตร200ลิตรเราซื้อมาในราคา800บาทนะคะส่วนผสมก็มีดังนี้นะคะ กากน้ำตาล5ลิตรค่ะ ราคากากน้ำตาล90บาทค่ะ แล้วก็ตามด้วย EM 1ลิตรค่ะราคา90บาทเหมือนกันนะคะ โบกาชิหรือเนเจอร์เคค่ะ360ค่ะ ปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยเคมีนะคะทุ่งเศรษฐี สูตร2555นะคะ ราคาถุงละ60บาทนะคะ3ถุงก็180เกลือนะคะ นี่ค่ะเกลือ3กิโล45บาทนะคะถ้าซื้อกิโลก็กิโลละ15บาทค่ะ ราคาในการทำปุ๋ยนะคะ765บาทค่ะไม่ถังทั้งหมดนะคะทั้งถังทั้งอะไรก็ 1,565 บาทค่ะ
1,000 บาท
ไม่ถึง 2,000 บาทเลย ประหยัดมาก อันดับแรกนะคะ เราก็เทเกลือลงไปเลยค่ะ เกลือนะคะ เกลือ
3 กิโลนะคะ
3 กิโลค่ะ เกลือ3 กิโล เราไปยุบเอานะคะ ใส่ ตามด้วยปุ๋ยเกล็ดนะคะ3 ถุง 3 กิโลค่ะ เราทำง่ายๆนะคะ เพราะเราชำนาญแล้วค่ะ <laughs> ตามด้วยปุ๋ยเกล็ด 3 กิโล
3 กิโลนะคะ
ตามด้วยจุลินทรีย์ชนิดแห้งนะคะ หรือโบกาชิค่ะ1 กิโลค่ะ แล้วก็กลิ่นก็หอมนะคะ หอม เดี๋ยวแม่ลีดมดูนะคะ แม่ลีดมแล้วค่ะ หอมหอม
<laughs>
360 บาท เทไปเลยค่ะ ตามด้วย EM 1 กิโลนะคะ 1 ลิตร <laughs> กากน้ำตาล5 กิโลค่ะ นี่ <laughs> แต่ว่ายากนิดนึงนะคะ เพราะว่ากากน้ำตาลมันเหนียว เหนียวมากค่ะ กากน้ำตาล โอ้ใส่ค่ะ
นี่นะคะ เราทำแบบ ประยุกต์รวบรัดนะ
ง่ายค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จ
ง่าย หรือใครจะละลายกากน้ำตาลก่อนก็ได้นะคะ
ถ้าจะให้เร็วนะคะ ก็เอาถังมาใส่น้ำแล้วก็เทกากน้ำตาลนะคะ คนโกน เพราะว่าที่ยากก็คือกากน้ำตาลมันเหนียวค่ะ
นะคะเป็นการเทกากน้ำตาลนะคะ
จะฉีดน้ำใส่นะคะ เพื่อความรวดเร็ว เราก็จะได้คนไปในตัวเลยค่ะ นี่เอาน้ำไปแล้วก็ฉีด ไปเลยค่ะ นี่ มันจะได้ง่ายนะคะ สะดวกในการ
เราก็จะคนน้อยลงนะคะ
ค่ะ ลดเวลาในการคนนะคะ เพราะว่าเราเอาสายมาฉีดเอาเลยค่ะ เอาสายมาฉีดเอาเลยนะคะ <laughs> ง่าย
แต่ยังไงเราก็ต้องคนเนาะแต่ว่าอันนี้ก็จะช่วย
ประหยัดในการคนค่ะ
ประหยัดเวลาไปได้นิดหน่อย
ได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่ากว่าน้ำจะเต็มถังก็
น่าจะละลายหมด
น่าจะละลายเกือบหมดค่ะเหลือก็กากน้ำตาลนั่นแหละที่เหนียว
ช่วยในการผสมกลมกลืนนะตอนนี้ก็ได้กลิ่นหอมๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดน้ำนี่ก็ เอาแกลลอ
นี่ค่ะประหยัดในการ
นกากน้ำตาล เขย่านะเขย่าเขย่าเขย่า
เขย่าค่ะ เย้ แล้วก็เปิดใส่อีก เพราะว่า ทำปุ๋ย น้ำนะคะที่ยากที่สุดก็คือ กากน้ำตาลค่ะเพราะว่ามันเหนียวมันละลายยาก ต้องคนนานๆ ต่อไปก็จะได้ปุ๋ย สูตรน้ำถังที่สองนะคะ ถังนี้ใช้ง่ายทำง่ายค่ะ <laughs> เพราะเรารู้วิธีการใช้ วิธีการทำ
ก็สามารถประยุกต์ได้นะคะ
ประยุกต์ได้ง่ายค่ะ
ใครที่ยังไม่เคยลองก็ลองนะคะลองทำใช้ เองนะคะ ก็จะได้ปุ๋ยน้ำ ปริมาณ200 ลิตรนะ คำนวณต้นทุนเฉพาะ ส่วนผสมแล้วก็ไม่ถึง 1,000 นะคะ
ไม่ถึงเลยค่ะประหยัดมากๆเพราะว่าปุ๋ยทุกวันนี้ ราคาก็ดีดตัวแพงมากค่ะ กระสอบละ1,000 บาทถึง 1,600 นะคะ พวกเราชาวสวนยางหรือสวน มันสำปะหลังก็เดือดร้อนนะคะเพราะปุ๋ยแพงมากค่ะต้องทำเอง
ก็จะช่วยลดต้นทุนได้เยอะนะคะ
ได้เยอะค่ะลดต้นทุนได้เยอะแล้วก็
แล้วก็ดีต่อ
ดีต่อพืชแล้วก็ดีต่อดินค่ะดีต่อคนด้วย เพราะไม่อันตราย
สุดยอดจริงๆค่ะ
สุดยอดจริงๆค่ะ พืชอื่นๆก็ใช้ได้สวยเหมือนกันนะคะแม่ลีลองเอามาฉีดต้นไม้ค่ะนี่ ต้นไม้นะคะเอามาฉีดดำเมี่ยมเลยสวยมาก ดอกไม้ของแม่ลีสวยจริงๆค่ะได้ใช้ปุ๋ยน้ำสูตร ของคุณครูสะเอ็มนะคะ กว่าน้ำจะเต็มถังนะคะ คุณแม่ลีก็ล้างแกลลอนสะอาดสะอ้านเลยค่ะ นี่ดู
นี่นะคะ
<laughs> นี่ค่ะ แกลลอนสะอาดสะอ้านเลย
ถัง กากน้ำตาลนะคะ
นี่ค่ะ
ขาวจั๊วะขึ้นมาเลยนะคะ
นี่เห็นไหม ต่อไปก็ EM ค่ะ ดีกว่าให้น้ำลงไปเฉยๆนะคะ ก็เลยใส่ แกลลอนค่ะ
สะอาดทุกหยาดหยด
สะอาดทุกอย่างเลย ก็คนอีกเล็กน้อยนะคะ ที่เราฉีดน้ำใส่ก็ประหยัดไปได้เยอะค่ะ แต่มันก็ยังไม่ละลายเพราะกากน้ำตาลเหนียวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาถุงพลาสติกนะคะ ครอบค่ะ ชั้นที่หนึ่งนะคะ ชั้นหนึ่ง แล้วก็ อีกชั้นสองนะคะ สองชั้น เพื่อกันลมนะคะ ลมเข้า รัดให้แน่นนะคะ
มัดให้แน่นที่สุดนะคะ
ให้แน่นที่สุด ไม่ให้ลมเข้านะคะ
เพื่อไม่ให้อากาศเข้านะคะ
ไม่ให้อากาศเข้า
เท่าที่สังเกตดูนะเพื่อนๆในกลุ่ม สวนยางพารานะคะ ถ้าใครที่ปิดไม่สนิทหรือมี แผ่นพลาสติกที่รั่วนะคะก็จะ จุลินทรีย์ก็จะเดินไม่ดีนะคะไม่สวย
นี่ค่ะได้แล้ว ใส่เหล็กลงไปค่ะ
พอดีถังนี้มีที่รัดนะคะแต่เราก็ยังไม่ไว้ใจนะคะ ว่าจะ กันลมได้หรือเปล่า
ตามด้วยฝาปิดนะคะ
เราก็จะปิดให้สนิทอีกรอบหนึ่งนะคะ
แล้วเราก็ปิดฝาถังให้แน่นนะคะ แต่ฝาแบบนี้ปิดยากหน่อยนะ ใช้เวลาเหมือนกันค่ะ 1 2 3เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เรียบร้อยแล้วค่ะ อีก 15 วันนะคะ เราก็จะได้ปุ๋ยใช้อีกถังหนึ่งนะคะ 200 ลิตรค่ะ เพื่อนๆทุกคน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ บาย